ปู่ออกคลิปลง YouTube ด้วยดีกว่า <laughs> แต่ไม่เห็นหน้า จะไปไหน อยากเล่น
สงบนิ่งสงบนิ่ง
เฮ้ย คนถ่ายก็ง่วงกันตอนนี้
ขี้แตกยัง
เออ
ขี้แตกยัง
เออ
เอาดิขี้แตกเอาดิขี้แตกนี่ขี้แตกนี่ขี้แตกนี่แตกนี่แตก เอาให้หลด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 
ไปกับปู่ด้วยไปไปไป ทุกคนดูครับ
เอาให้หลดเอาให้หลด
ไปกับปู่ไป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  ไปด้วยไปด้วยไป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 แล้วไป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 ไปเดินไปกับปู่ เดินไปเดินไปเดินไป จะไปไหนไหม เอาหายเอาอยู่นี่ ซี โอ้โหฉี่ไปแล้วเรียบร้อย
เอาอีกแล้ว
คนถ่ายก็ง่วง ขออภัยด้วยนะครับ ถ่ายตอนกลางคืนนะ เอาไปไหน ลิง ทำ เกาะปู่แน่เลยแม่จ๋าดู
ระวังยกหางอึอะ
นี่ไงพูดไปทันขาดคำ
ปูเดี๋ยวนี้